ด้วยพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศในการเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยเมตตาบัณฑิตและญาติบัณฑิตเป็นอย่างมากได้พระราชทานอาหารพร้อมโรงครัวพระราชทานและรถชีวนิรภัยพระราชทานให้กับกระทรวงสาธารณสุขโดยได้นำมาประจำการอยู่ภายในบริเวณงานพิธี จากมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยการจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้จึงต้องมีมาตรการการเฝ้าระวังป้องกันอย่างเข้มงวดควบคู่ไปกับการดูแลบัณฑิตและญาติบัณฑิตอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดหรือติดเชื้อภายในบริเวณงานพิธี โดยได้เลือกวิธีการตรวจคัดกรองแบบ Rapid Test ซึ่งเป็นการตรวจอย่างง่ายและให้ผลรวดเร็วตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งลงทะเบียนแบ่งออกเป็นผู้ปฏิบัติงานและบัณฑิต ขั้นตอนที่สองลงทะเบียนเพื่อรับถุงซิปล็อกบาร์โค้ด ขั้นตอนที่สามตรวจ Rapid Test โดยการเจาะเลือด ขั้นตอนที่สี่รอฟังผลตรวจใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาที ขั้นตอนที่ห้าได้รับการยืนยันผลและรับการติดสติกเกอร์ จากนั้นบัณฑิตเข้าสู่หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์เพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังความปลื้มปิติแก่บัณฑิตที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด